ที่ผมจะมา สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนประกอบหุ่นยนต์กันนะครับ ครับ มาดูกันเลยครับ ตัวแรกนะครับ ทำนี้ครับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แล้วก็เป็นอย่างจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวที่สองครับ อย่างนี้ครับ ลงนี้เลยครับ ก็จะได้ ตัวที่สามครับ ดูนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ โอ้กดยาก ครับ ตัวที่สี่ครับ ดูเลยครับ ตัวที่ห้าครับ โอเคครับ มาดูกันครับ ต่อชิ้นส่วนเข้าไปแล้วครับ อย่างนี้ครับ ได้แล้วครับ แล้วก็ต่อเข้าไปครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ จากนั้นก็ กดเข้าไปนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็กดเข้าไปอีกข้างหนึ่งครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดูครับ เย้ นี่ครับ สังเกตครับ นี่คือสี่เหลี่ยม นี่คือสามเหลี่ยม นี่คืออะไรวะ อะไรนะ ห้าเหลี่ยมใช่ไหม ตอนนี้ผมขอ นี่ก็เป็นวงกลมนะครับ อัดคลิปจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ